สวัสดีน้องทุกคนนะคะพี่ชื่อกัปตันนะก็พี่เคยเป็นเด็กที่ไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการคณิตศาสตร์ระดับชาตินะครั้งที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ หรือว่า ที เอ็ม โอ นั่นเองโอเคเนาะสี่ปีติดต่อกันก็วันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์สอนอค่ายที่หนึ่งโอเคป่ะทีละข้อจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ได้มีการโพสต์แนวคิดคร่าวๆและแต่ละข้อเนี่ยลงไปในช่องของพี่น้องก็สามารถไปดูได้ในลิงก์วิดีโอที่พี่แปะไว้ได้เลยโอเคป่ะ ทีเนี้ยวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเฉลยเป็นภาษาพูดบ้างว่าเฮ้ยแต่ละข้อเนี่ยมันมีแนวคิดแต่ละขั้นเป็นยังไงเผื่อให้น้องบางคนเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า ข้อสอบสอนอเนี่ยบางทีมันก็สามารถเก็บคะแนนได้โอเคเนาะอะมาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าเนาะข้อแรกเนี่ยโจทย์มันให้ว่า เอ บี ซี เนี่ยเป็นหนึ่งถึงเก้าเห็นปะแล้วเขาก็ให้สมการมาแล้วถามหาค่ามากสุดในการทำข้อแบบนี้นะให้เราสังเกตก่อนว่าสัมประสิทธิ์หน้า A กับหน้า B กับหน้า C เนี่ยมันมีความแตกต่างกันถูกปะแต่น้องลองดูดิว่า B กับ C เนี่ย เฮ้ยมันเป็นเลขที่มันเป็นตัวเลขที่มันแบบ มันดูน่าจะหารตัวเลขอีกตัวหนึ่งลงตัวได้อะ get feel ไหมเออแล้วตัวนี้เท่ากับห้าร้อยสี่หลักการนะคือเราจะย้ายไอ้ตัวเนี้ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งให้หมด คือน้องก็จะได้ว่า A ของน้องเนี่ยจะเท่ากับห้าร้อยสี่ลบกับ สามสิบสองบี แล้วก็ลบกับ สี่สิบแปดซี ทีนี้เราสามารถดึงตัวร่วมได้ของก้อนขวามือถูกปะน้องก็ลองดูว่าเราจะดึงเลขอะไรออกมา จริงๆแล้วเนี่ยถ้าลองไปลองดูเนาะหรือน้องไปหาหรมก็ได้มันคือเลขแปดเห็นปะงั้นพี่ก็ดึงเลขแปดออกมา แปดก็ต้องคูณกับหกสิบสามใช่ไหมให้ได้ห้าร้อยสี่ลบกับ สี่บีลบกับ หกซีโอเคน้องดูนะ A เนี่ยมันเป็นได้ถึงเก้าเสร็จแล้ว A เนี่ยมันเท่ากับแปดคูณกับอะไรสักก้อนซึ่งจริงๆแล้วไอ้ก้อนเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยถูกปะเพราะว่า B กับ C เป็นจำนวนเต็มดังนั้น A เป็นหนึ่งถึงเก้าแล้วมันเท่ากับแปดคูณอะไรสักอย่าง A เป็นได้แค่ตัวเดียวเลยคือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรารู้ทันทีเลยว่า A คือแปดปะถูกไหมเพราะว่าหนึ่งถึงเก้าเนี่ย เลขที่หารด้วยแปดลงตัวมันมีแค่แปดตัวเดียว โอเคเนาะพอเราได้แล้วว่า A เป็นแปดแสดงว่ามันส่งผลให้หกสิบสามลบ สี่บี แล้วก็ลบ หกซี เนี่ยเป็นหนึ่งทันทีถูกปะใช่ไหม ดังนั้นเราก็ย้ายข้างให้เหลือ b กับ c แล้วกันเนาะพี่ย้าย สี่บี กับ หกซี ไปอยู่อีกฝั่งแต่พี่ขอเขียนฝั่งซ้ายนะก็เป็น สี่บี บวก หกซี เท่ากับหกสิบสามลบหนึ่งก็เป็นหกสิบสองเนาะพี่เอาสองหารก็เป็น สองบี บวกด้วย สามซี เท่ากับ สามสิบเอ็ด นี่ไงที่เหลือเนี่ยน้องก็ได้แล้วว่า สองบี บวก สามซี เท่ากับ สามสิบเอ็ด แล้ว A แล้ว A B C เนี่ยมันเป็นหนึ่งถึงเก้าถูกปะน้องก็ไปลองไล่ดูว่า B กับ C เนี่ยจะเป็นอะไรได้บ้างซึ่งทำซึ่งทำให้มันสมการเนี่ยมันเท่ากับ สามสิบเอ็ด คืออย่างแรกเลยก็คือ B เนี่ยน้องต้องสังเกตถ้า B เป็นหนึ่งได้ปะ B เป็นหนึ่งได้ไหมไม่ได้เพราะว่าถ้า B เป็นหนึ่ง สามซี เท่ากับยี่สิบเก้าถ้า B เป็นสองก็คือ สามซี ได้ยี่สิบเจ็ด C ก็เป็นเก้าได้ถูกปะน้องก็แบ่งเป็นกรณีก็ได้เนาะคือกรณีแรกเนี่ยก็คือ B ที่ใช้ได้ใช่ไหมก็คือ B เป็นสองถ้าน้องได้ B เป็นสองปุ๊บน้องได้ค่า C ปะน้องไปแก้สมการตรงนี้มาเนาะ คือน้องก็จะได้ว่า C เท่ากับเก้าถูกไหมนี่ไงพอน้องได้ B เป็นสอง C เป็นเก้าฉะนั้นน้องก็ได้ค่า A บวก B บวก C ถูกปะก็จะได้แปดบวกกับสองบวกเก้าก็จะเป็นสิบเก้านี่คือกรณีแรกทีนี้ถามว่าคำตอบเนี่ยมันมีแค่กรณีเดียวหรือเปล่า น้องก็ต้องไปไล่ดูอีกเนาะก็กรณีสอง ต่อไปใช่ไหม b ต่อไปที่ใช้ได้ถ้า b เป็นสามได้ไหม ก็ไม่ได้ถูกปะเพราะว่า c จะไม่เป็นจำนวนเต็ม b เป็นสี่ได้ไหม ไม่ได้ b เป็นห้าได้ไหมได้ ก็คือ b เท่ากับห้าโอเคเนาะก็จะได้ว่าถ้า b เป็นห้า c เท่าไหร่เอ่ย c ต้องเป็นเจ็ดถูกไหมน้องก็ไปลองไปเช็คดูว่า a บวก b บวก c ของน้องเนี่ยคือเท่าไหร่บ้าง a น้องเป็นแปดอยู่แล้วถูกปะบวกห้าบวกเจ็ดก็คือได้ยี่สิบ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะก็ไปลองไล่ดู b เป็นอะไรได้บ้างถ้าน้องสังเกตนะ b เป็นสอง b เป็นห้าต่อไปเนี่ยมันเพิ่มทีละสามถูกไหม b ของน้องก็ควรจะต้องเป็นแปดถูกปะอะน้องก็ลองดูถ้า b เป็นแปด c ก็เป็น ห้า b เป็นแปดแล้วก็น้องจะได้ว่า c เป็นห้าดังนั้นน้องก็ลองดูว่า a บวก b บวก c ได้เท่าไหร่เอ่ย a คือแปดถูกไหม b คือแปดแล้วก็ c คือห้าก็เท่ากับยี่สิบเอ็ดข้อเนี้ยโจทย์อยากได้ค่ามากสุดถูกปะน้องก็ลองดูว่าอันไหนมากสุดก็คือยี่สิบเอ็ดนั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบ ยี่สิบเอ็ดโอเคเนาะก็ถ้าให้พี่ wrap up คร่าวๆใช่ไหมสำหรับข้อนี้คือน้องต้องพิจารณาให้ได้ก่อนนะขั้นแรกว่า a เนี่ยน้องเป็นเท่าไหร่คือน้องไปดึงตัวร่วมมาเอาแปดออกมาถูกไหม คือตัวเนี้ยมันเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วอะแสดงว่า a ของน้องเนี่ยน้องต้องการเป็นหนึ่งถึงเก้าเท่านั้นแล้วแปดต้องหารลงตัวแสดงว่า a เป็นแปดได้เท่านั้นพอน้องได้ a เป็นแปดปุ๊บน้องจะได้สมการที่มี b กับ c มาน้องก็ไปไล่ดูว่า b กับ c ที่เป็นหนึ่งถึงเก้าแล้วทำให้สมการนี้เป็นจริงเนี่ยมันมีค่าอะไรบ้างน้องก็จะพบว่ามีสามกรณีแล้วน้องก็ดูว่ากรณีไหนทำให้เกิดค่า a บวก b บวก c มากสุดน้องก็ได้คำตอบว่าข้อนี้ตอบ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง โอเคเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นข้อแรกเนาะก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเป็นข้อที่สองนะครับถ้าหากสมมุติว่าใครชอบหรือว่าใครอยากจะศึกษาต่อว่าพี่ทำยังไงต่อข้อที่สองก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้หน่อยเนาะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันกับข้อที่สองนะครับสวัสดีครับ